สวัสดีครับทุกๆคนนะฮะที่เปิดมาชม ในคลิปนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ทำกันสดๆเดี๋ยวนี้กันเลยนะครับ เมื่อสักช่วงเย็นๆนี่เองที่ผม ตัดสินใจว่ามันมีช่อง YouTube Channel อยู่ช่องหนึ่งที่ผมทำไว้แล้วก็สุดท้ายก็ทำทิ้งทำขว้างมาประมาณสัก8ปีที่แล้วนะครับ ผมมีคลิปที่เคยลงไว้นี่เป็นเรื่องของการรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า นะ Tesla Roadster นะตั้งแต่8ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ลงไว้เป็นส่วนมากจะเป็นคลิปยาวบ้างสั้นบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า พอมาถึงวันหนึ่งเนี่ย จริงๆเราก็ไปปั้นช่อง YouTube ช่องอื่นนะก็มีช่อง Tech Auto Talk by Dr.Ekarin อีกช่องหนึ่งที่ก็มี follower เยอะพอสมควรละ ช่องนั้นก็จะโฟกัสในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับนะแล้วก็อาจจะมี robotic บ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็อยากได้อีกช่องหนึ่งอะที่เอาไว้คุยกันแบบสบายๆช่องที่คุยอะไรก็ได้ นะซึ่งบางที จะไปคุยในช่อง Tech Auto Talk มันก็จะไม่เข้าท่าหรือจะไม่เข้าคอนเซปต์ช่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อนะครับของช่อง YouTube ช่องเดิมที่เคยทำอยู่เนี่ยแหละนะชื่อเดิมมันเป็นชื่อของผมเองนะ Dr.Ekarin แต่ว่าก็ไม่ได้โปรโมทไม่ได้โพสอะไรนานมากแล้วนะครับ ก็นานๆก็โพสทีนะวันนี้ก็ไปเอาคลิปท่องเที่ยวมาลงบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็ทำเป็นวาไรตี้กันแล้วกันนะฮะใครที่ชอบอะไรที่เป็นวาไรตี้เป็นพูดคุยกันแบบสบายๆแบบนี้ นะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นบ้างบางครั้งอาจจะมีการไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้บ้างเป็นครั้งคราวถ้ามีโอกาสได้เจอใครแล้วคิดว่าน่าสนใจ นะครับวันนี้ก็เลย ขออนุญาตเปิดด้วยคลิปนี้กันแล้วกันนะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยนะครับ ช่องก็มีช่อง YouTube อยู่1ช่องอยู่แล้วนะชื่อ Tech Auto Talk by Dr.Ekarin นะครับแต่ช่อง Brainstorm ที่คิดว่าจะทำเนี่ยก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าการที่ช่วงหลังๆนี่ก็เรียกว่าอายุเยอะขึ้นนะฮะ ไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงอะไรที่เขา ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะๆแล้วก็บางทีก็มาขอความคิดเห็นนะฮะที่เราจะมาพูดคุยกัน ใน วงอาจจะเป็นวงเหล้าวงวายวงอาหารวงกาแฟอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่ผมคิดว่าบางทีไอ้เรื่องการพูดคุยกันแบบเป็นกันเองในวงต่างๆเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดประโยชน์โพดผลได้เหมือนกันนะแล้วก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องคิดตรงกันหรอกนะอาจจะคิดไม่ตรงกันก็ได้นะครับแต่ว่าก็สุดท้ายเนี่ยมันจะได้อะไรบางอย่างจากการที่เราพูดคุยกัน นะเพราะว่าถ้าเราพูดคุยกันแบบมีเหตุผลเนี่ยสุดท้ายเราก็จะได้อะไรที่มีเหตุผลกลับมาแต่ถ้าคุยกันแบบไม่มีเหตุผลนะก็เราก็จะไม่ได้อะไรที่ไม่มีเหตุผลกลับมานะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆก็คือเหมือนกับมาแนะนำช่องใหม่กันละกันแล้วก็เอาเรื่องราวที่กำลังคิดอยู่ในตอนนี้หรือสนใจอยู่ในตอนนี้มาพูดคุยกันนะอย่างที่ทราบนะครับว่า นอกจากเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่จริงๆผมจัดรายการชื่อ Auto Talk นะมานานแล้วตั้งแต่ 8-9 ปีที่แล้วจะ10 ปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็คุยเรื่องรถยนต์ไฟฟ้ามายาวนานแต่ปัจจุบันเนี่ย เทรนด์ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มาอย่างที่ผมคิดนั่นแหละนะครับแล้วก็เติบโตใหญ่โตมโหฬารไปมาก แล้วก็ปัจจุบันก็มีจะเรียกว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะสายรถยนต์ไฟฟ้าเต็มไปหมดนะครับ <laughs> นะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะเรียกว่าไงเราก็ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสายรถยนต์ไฟฟ้าหรอกเราเป็นแค่คนที่คิดว่าเฮ้ยมันอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะเล่าสู่กันฟังแล้วก็ Auto Talk ที่เคยจัดที่ FM 96.5 เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น part ของรายการชื่อ Green Planet นะครับนะซึ่ง Green Planet เนี่ยเขาก็จัดอยู่ที่FM 96.5 วันศุกร์ตอนกลางคืนนะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งผมก็จะจัดคู่กับ คุณตาลนะฮะอีกท่านหนึ่งที่อยู่ที่สถานีนะใครที่สนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆในทางวิทยุเนี่ยนะก็ยังทำอยู่นะก็ไปจัดไปฟังกันได้ที่ FM 96.5 ช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็เป็นช่วงรายการเดียวกับของดร.พิสุทธิ์เพียรมนกุลที่เขาก็จะจัดต่อจากผมช่วง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็เรียกว่าไปพูดคุยไปฟังกันได้นะครับส่วนอีกรายการหนึ่งที่จัดอยู่ปัจจุบันก็คือรายการที่จัดมานานมากนะครับบ้านเขาเมืองเราน่าจะเกือบ20 ปีได้แหละนะครับก็จัดคู่กับดร.จิตรเกษมงามนินนะตอนนี้ก็ยังจัดอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ช่องเนี้ยก็อาจจะเป็นช่องที่วันหลังว่าอาจจะมีโอกาส เชิญดร.จิตรเกษมมาคุยกัน อาจจะไปนั่งที่บ้านแกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้จริงๆก็คืออยากมาแนะนำนั่นเองว่าเฮ้ยจริงๆบางทีการมานั่งคุยกันของคนนะมากกว่าหนึ่งคนก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนั่งคุยกับตัวเองแบบเนี้ยนะครับที่เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่โดยประมาณพยายามประมวลผล หรือประมวลสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นการเหมือนกับ brainstorm ตัวเอง เหมือนกันหนึ่งช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยผมทำ บริษัทอยู่บริษัทหนึ่งชื่อบริษัท Botlink นะครับก็เป็นผมเป็น CEO เอง แล้วก็ Botlink นี่ก็ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์นะหลากหลายประเภทนะครับ จากตัวเองจริงๆก็ผมจบปริญญาตรีโทเอกเนี่ยทางด้านไฟฟ้ากำลังนะไฟฟ้ากำลังก็คือ Power Engineer หรือ Electrical Engineering เนี่ยนะวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ย เพียวด้านนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ robotic อะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่าในช่วง ปริญญาเอกเนี่ยก็อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของAI อยู่บ้างนะสมัยก่อนเขาไม่เรียก AI หรอกเขาเรียก Artificial Neural Network นะหรือ ANN นะครับ ในช่วงนั้นก็ทำ thesis ปริญญาเอกที่เกี่ยวข้องกับการเอา Artificial Neural Network เนี่ยมาทำนายผลนะครับเรียกเป็น prediction model นะก็เอา neural network ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ใช้โปรแกรม MATLAB นะในยุคนั้นเขาก็จะมีโมดูลที่สำเร็จรูปทางด้าน MATLAB ที่เอามาใช้ในการ training จากข้อมูลที่เราใส่เข้าไป แล้วก็ให้มันสามารถ ทำนายอนาคตหรือทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เนื่องจาก based on ข้อมูลเก่าๆที่เราป้อนให้มันนี่แหละนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็เป็นเรื่องใหม่ในยุคนั้น แล้วก็ผมก็สามารถเอา สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำจนจบปริญญาเอกมา แล้วก็มันก็สามารถทำนายเรื่องของพลังงานที่จะผลิตได้ทำนายเรื่องของเขาเรียกว่า harmonics ก็คือสัญญาณไฟฟ้าที่มันไม่ค่อยปกติมันมีความถี่สูงกว่าปกติที่วิ่งอยู่ในระบบไฟฟ้าอันเนื่องมาจาก อุปกรณ์ที่เรียกว่า power electronic เนี่ยนะฮะนะคือ บ้านที่ติดโซลาร์เซลล์เยอะๆ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่แปลงกระแสตรงเป็นกระแสสลับไออุปกรณ์ตัวนี้มันก็สร้างให้เกิด harmonics ขึ้นก็คือสัญญาณที่ผิดเพี้ยนไปนะฮะ แล้วมันจะไปรบกวนกับระบบไฟฟ้าอย่างไรนะอันนั้นนะสมัยก่อนผมก็ทำเอา artificial neural network หรือว่า AI แบบหนึ่งเนี่ยเอามาใช้ในการทำนายผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า AI เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำมานานแล้ว แต่ว่าด้วย ศักยภาพของคอมพิวเตอร์ ด้วยศักยภาพของระบบโครงข่าย ด้วยความเร็ว ของ การส่งผ่านข้อมูล หรือการขนาดของข้อมูลที่ใช้ในการ training มันเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะขยาย การให้บริการไปได้หลาย ๆ รูปแบบจนกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะให้ข้อมูลสารพัดเรื่องนะจากข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ มันก็มีหน้าที่ไปอ่านข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้ ถึงเวลาพอเราอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็ถามมัน มันก็จะตอบให้เรานะครับยกตัวอย่างเรื่องของ อะไรล่ะ AI ที่เราใช้ในปัจจุบันพวก ChatGPT Gemini Perplexity นะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันที่ผมชอบมากเลยก็คือ Notebook LM นะครับซึ่งก็เป็นบริการ Google เหมือนกันนะครับนะก็เขาก็จะเอากระบวนการของการคิดการอ่าน ของ AI เนี่ยมาใช้ในการ อ่านข้อมูลหรืออะไรต่างๆที่เป็นระบบปิดนะคือเราสามารถโยนไฟล์ของเราให้มันอ่านเสร็จแล้วก็ให้มันวิเคราะห์ข้อมูลให้เราได้ว่าสิ่งที่มันอ่านไปแล้วมันวิเคราะห์เป็นยังไงเอามาสรุปให้เรานะก็ไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือทั้งเล่มหรือว่าเราอาจจะเขียนวิทยานิพนธ์ไว้แล้วก็ไปโยนให้มันก็บอกให้มันช่วยสรุปประเด็นที่น่าสนใจอะไรต่างๆออกมาทีอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรือเขียนเป็น paper ให้เราหน่อยได้ไหมนะครับ มันก็จะทำให้เรานะซึ่งก็ผมว่ามันช่วยประหยัดในแง่ของเวลาไปได้เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอน ปัจจุบันเรื่องของหุ่นยนต์นะที่ผมมาจับอยู่เนี่ยนะก็จะมีหุ่นยนต์อยู่หลายประเภทมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่อย่างปัจจุบันที่ให้บริการเยอะมากก็คือหุ่นยนต์ให้ทำความสะอาดนะครับ ที่เราเห็นในสนามบินอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ของผมนะแต่ผมก็ให้บริการที่อื่นในหุ่นยนต์ลักษณะคล้ายๆกันก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่วิ่งทำความสะอาดในโรงพยาบาลในโรงงานอุตสาหกรรมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนละ คนก็จะมีหน้าที่แค่ไปเสียบปลั๊กชาร์จหรือรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่ต้องชาร์จแล้วมันชาร์จเองอัตโนมัติก็ไปแค่ล้างน้ำเติมน้ำใส่ถังเอาขยะออกเอาน้ำสกปรกทิ้งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดอีกตัวหนึ่งที่ให้บริการเยอะมากตอนนี้นะครับใครจะไปตามโรงพยาบาล พวกในเครือ BDMS หลายๆที่เนี่ยก็ใช้บริการหุ่นยนต์ผมอยู่ก็คือหุ่นยนต์ทำหุ่นยนต์ส่งยาส่งของนะก็คือหุ่นยนต์ Delivery Robot นั่นแหละนะไอ้ตัว Delivery Robot เนี่ยก็ผมว่าเป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่า มันเป็นงานที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้โดยตรงนะแต่เป็นงานที่เหนื่อยและคนเบื่อครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นงานที่หุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยงานได้เราไม่ได้บอกมาเอามาทดแทนคนนะหุ่นยนต์นี่ก็มาที่ช่วยคนนะให้คนเนี่ยสบายขึ้นแล้วก็เอาเวลาที่มีไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์มากกว่าเก่านะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะยกตัวอย่าง โรงพยาบาลที่ผมให้บริการอยู่แล้วใครไปเคยไปก็อาจจะเคยเจอนะ ในกรุงเทพนี่ก็มีพญาไท2ใช่ไหมพญาไท3เนี่ยนะครับแล้วก็อนาคตก็จะมีพญาไทนวมินทร์อย่างเงี้ยนะก็ถ้าใครไปทางชลบุรีก็จะมีโรงพยาบาลกรุงเทพระยองโรงพยาบาลกรุงเทพปลวก โรงพยาบาลกรุงเทพระยองกรุงเทพปลวกแดงนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลอะไรอะสมิติเวชชลบุรีสมิติเวชศรีราชาพวกเนี้ยก็ใช้หุ่นยนต์ที่เอาไว้ใช้ในการส่งยาอยู่หลายตัวเหมือนกัน และอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังหุ่นยนต์เนี่ยนะครับจริงๆก็ประกอบด้วยสิ่งต่างๆมากมายเลยทำการที่จะทำให้หุ่นยนต์มันทำงานได้เนี่ย เอาตัวแรกก่อนเลยคือเรื่องของการออกแบบภายนอกที่มันจะต้องเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากนักหรือใช้งานร่วมกับคน อันที่2ก็คือสมองกลที่อยู่ภายในก็คือชิป control ต่างๆของมันนี่แหละที่จะเอามาช่วยในการทำให้มันสามารถคิดเป็นตัดสินใจได้จากสิ่งที่มันเห็น อันที่3ก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์รอบตัวมันจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น proximity เป็น LiDAR scan มีกล้องนะสารพัดรูปแบบนะกล้องรอบตัวก็มีกล้องบางชนิดก็มีกล้องรอบตัวเลยบางชนิดก็มีกล้องเฉพาะครึ่งหน้านะ180 องศาข้างหน้า แล้วก็ใช้หมุนตัวเอาในการเดินทางนะเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้พอมา combine กันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มันก็เอาความมีเป็น AI เนี่ยใส่เข้าไปด้วยเวลามันวิ่งไปมันจะเห็นคนเห็นอะไรเนี่ยมันจะรู้ว่าเอ้ยนี่คนนี่อะไรนู่นอะไรมันจะต้องหลบต้องเลี่ยงยังไงนะครับเพื่อให้ มันสามารถไปทำงานอย่าง จุดที่ต้องการได้ยกตัวอย่าง Delivery Robot ที่ใช้งานในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ หุ่นยนต์ส่งยาจากห้องยาไปยังแผนกต่างๆที่อยู่ในโรงพยาบาลนะเพราะฉะนั้นการที่จะไปแผนกต่างๆได้นอกจากวิ่งในพื้นราบแล้วเนี่ยหุ่นยนต์พวกนี้ยังต้องขึ้นลิฟต์ได้ด้วยนะต้องขึ้นลงลิฟต์เป็นแล้วก็จะวิ่งไปที่ต่างๆนะครับนะขึ้นไปตามแผนกต่างๆนะไปส่งยาส่งของส่งเอกสารเสร็จแล้วก็สามารถลงลิฟต์มารอในจุดที่ต้องการได้อาจจะมารอที่ห้องยานะครับอันนี้คือภารกิจส่งยาหรือส่งเอกสารนะครับส่วนภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นภารกิจพวกเอาไว้ส่งพวกตัวอย่างไป ตรวจในห้องแลบนะโรงพยาบาลทุกที่ก็จะมีการไปเก็บชิ้นเนื้อเก็บน้ำลายเก็บของเหลวนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ส่งไปตรวจห้องแลบเก็บเลือดอย่างเงี้ยไปตรวจห้องแลบเสร็จแล้วก็ต้องเอาผลแลบเหล่านั้นเนี่ยส่งกลับมาให้คุณหมอเพื่อวินิจฉัยแล้วก็รายงานให้กับคนไข้ทราบนะครับ ไอ้ที่หุ่นตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการไปวิ่งเก็บตัวอย่างเหล่านี้แล้วก็วิ่งไปห้องแลบนะแล้วก็สุดท้ายก็กลับจากห้องแลบมาก็กลับมาหาหมออย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจอีกอันหนึ่งที่ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่งไปทำล่าสุดก็คือไปส่งเป็นหุ่นอีกประเภทหนึ่งเป็นหุ่นตัวใหญ่หน่อยขนของได้เยอะนะฮะขนของได้หนักสักเกือบ200กิโลเนี่ยเขาก็ไปใช้ภารกิจในการส่งตัวอย่างตรวจแลบเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวอย่างของพวกชิ้น ในโรงยางโรงงานยางพารา ยางแท่งอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเขาก็เอาตัดชิ้นจากยางแท่งเนี่ยนะใส่ เขาจะมีคอนเทนเนอร์เขาอยู่เรียงเป็นตับเลยนะครับหลายๆช่องเสร็จแล้วก็ตัดชิ้นยางทั้งหลายแล้วก็ใส่ไปในช่องเหล่านั้นมีเลขกำกับเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปห้องแลบตรวจนะว่าเอ้ยยางที่เราเห็นอยู่นี่มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับมันเหมาะสมไหมมี ส่วนประกอบเหมาะสมดีหรือเปล่านะครับเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ ตอนนี้หุ่นยนต์ก็ทำได้แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือทำความสะอาดนะครับวิ่งทำความสะอาดภายในโรงพยาบาลตามตารางเวลานะครับเนี่ยอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ในโรงพยาบาลหลายที่ตอนนี้ก็เอาหุ่นทำความสะอาดมาใช้แล้วก็มีของผมอยู่หลายตัวแต่ว่าของคนอื่นก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเรื่องของ robot หรือหุ่นยนต์เนี่ยกำลังเป็นเรื่องที่ผมว่าถ้าคนไทยหันมา ระดมสมองกันผมเชื่อว่าเราก็สามารถที่จะสร้างหุ่นยนต์เหล่านี้ขึ้นได้เองนะครับก็มีอย่างฟีโบเงี้ยฟีโบนะฮะก็เป็นหน่วยงานในเมืองไทยที่เขาทำเรื่องหุ่นยนต์มานานแต่ว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดเราก็ยังไม่ได้สามารถผลิต product ออกมาสู้กับต่างชาติได้สักทีอันนี้มันเพราะอะไรอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันมาชวนคิดกันว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการจะ ทำอะไรสู้กับต่างชาติให้ได้เนี่ยนะเราต้องทำยังไง นะครับยกตัวอย่างในอดีตเราก็เคยพยายามที่จะผลิตมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อคนไทยนะฮะแล้วก็ออกมาขายแต่คนไทยก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยผลิตรถกระบะของคนไทยซึ่งผลิตออกมาขายสุดท้ายก็เจ๊งนะฮะคนไทยก็ไม่ซื้ออาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพเรื่องอะไรก็แล้วแต่ละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ คนไทยไม่ได้ช่วยกันเองนะครับแล้วก็เราเองก็ซื้อของต่างชาตินะมันก็เลยทำให้บริษัทของคนไทยเหล่านั้นเจ๊งไปนะครับบริษัทหุ่นยนต์ก็เหมือนกันถ้าจริงๆอนาคตก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราให้การสนับสนุนจริงๆผมอาทิตย์หน้าผมจะมีนัดพูดคุยกับน้องท่านหนึ่งซึ่งเขาพัฒนาหุ่นยนต์ ที่เรียกว่าเป็น AMR หุ่นยนต์ส่งของที่วิ่งอยู่ในโรงงานเนี่ยนะก็พัฒนาเองด้วยครับ แล้วก็ เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเขาพัฒนาอย่างไรหน้าตาดูดีเหมือนของต่างประเทศเลยแล้วก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไปยกชั้นยกของยกพาเลตต่างๆในโรงงานวิ่งไปนู่นมานี่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็น้องเขาบอกเขาพัฒนาเองนะเป็นคนไทยนะครับพัฒนาเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว เรามีคนไทยที่ทำอะไรเก่งๆเนี่ยเราก็ควรจะรีบส่งเสริมสนับสนุนให้เขาตั้งหลักได้นะครับ ช่วงแรกนะยังไงเขาก็ขาดทุนอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งเข้าไปช่วย subsidy ไปช่วยเหลือเป็นกองทุนเข้าไปช่วยรับความเสี่ยงร่วมกับเขานะเหมือนเมืองนอกก็จะมี Angel Fund มีนู่นนี่นั่นแต่ว่าในทาง ฮาร์ดแวร์ในทางอะไรต่างๆบางที คนไปโฟกัสเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องแอปพลิเคชันอะไรกันเยอะจริงๆเรื่องฮาร์ดแวร์เรื่องการพัฒนาที่เป็นจะเรียกว่าอะไรเงี้ยเป็นหุ่นยนต์เป็นเครื่องจักรเป็นแขนกลเป็นอะไรเงี้ยมันก็ต้องการระดมทุนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เรามาช่วยกันคิดซิว่าเราจะระดม กันอย่างไรนะเพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้พัฒนา อะไรบางอย่างเป็นของตัวเองเช่นหุ่นยนต์เป็นของตัวเองได้ไหมรถยนต์เป็นของตัวเองได้ไหมระบบ AI นะซึ่งเป็นของตัวเองซึ่งในล่าสุดก็เราก็มี CEO ของ เขาเรียกระดับโลกนะฮะ <laughs> Nvidia แวะมาเยี่ยมเมืองไทยแล้วก็มา speak มาพูดด้วยนะแล้วก็มีบริษัทคนไทยละนะฮะซึ่ง CEO ก็เป็นรุ่นน้องที่สนิทกับผมนี่แหละเขาก็เป็น CEO บริษัทชื่อสยาม AI Cloud นะฮะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะลองวันไหนมีโอกาสว่างจะนั่งคุยกับเขาดูแล้วก็ลองดูซิว่าคนไทยเราจะสามารถรวมระดมพลแล้วก็ทำอะไรร่วมกันได้บ้างแทนที่จะทำแค่เรื่องของซื้อของเขามาใช้แล้วก็สุดท้ายพอ ซื้อเข้ามาใช้แล้วพอเขาเลิกขายหรือเกิดการคว่ำบาตรแบบที่อเมริกาทำอยู่เนี่ยนะซึ่งการคว่ำบาตรนี่แหละทำให้จีนเติบโตเพราะว่าจีนต้องดิ้นรนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองไม่งั้นสุดท้ายเขาไม่ขายของให้เราก็ตายนะครับหรือไม่ให้ใช้operating system อย่าง Android เนี่ยนะทางหัวเว่ยก็ต้องไปพัฒนา OS ของตัวเองเพราะฉะนั้นเมืองไทยเรายังไม่เคยมีใครไม่ขายให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อใช้จนเคยชินนะก็ไม่คิดจะพัฒนาอะไรของตัวเองสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมกันพัฒนา brainstorm จริงๆแล้วรัฐบาลให้การสนับสนุนเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะทีเดียวคนไทยเก่งๆเยอะนะครับนะมาช่วยคิดซิมีไอเดียไหมว่าเราควรจะเป็นที่หนึ่งในด้านไหนหรือควรจะพัฒนาอะไร เป็นของเราเองบ้างนะครับวันนี้ก็ถือว่าเทปแรกแบบพอหอมปากหอมคอนะครับใครที่ฟังคลิปจบก็อาจจะคอมเมนต์ใต้ คอมเมนต์ของคลิปนี้นะฮะหรือให้ความเห็นในช่องทางอื่นๆนะผมก็จะมี ช่องทาง Twitter นะครับหรือว่า X Platform ก็ไปติดตามผมได้ที่ @ ดร.เอกรินทร์นะฮะ DREKARIN ติดกันนะครับหรือว่าจะไปติดตามบน Facebook นะครับก็ได้นะก็ชื่อ search หาคำว่าเอกรินทร์นะฮะ EKARIN นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆเดี๋ยววันหลังก็เนี่ยเดี๋ยว YouTube ก็มีอีกช่องหนึ่งฮะ Tech Auto Talk by Dr. Ekarin นะครับ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็ไป search หาคำว่า AI Tech Thailand นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของคลิปสั้นๆอะไรสนุกสนุกก็ว่ากันไปวันนี้ ก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปแรกนะฮะสำหรับ ช่องหลังจากเปลี่ยนชื่อเป็น Brainstorm by Dr. Ekarin นะครับสวัสดีครับ